สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนายเอ SuperWichai นะครับ วันนี้เราจะมา unbox นะครับ unbox สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้นะครับ มันคือ Amazfit นะครับ นาฬิกา นาฬิกาแบบใช้ในการออกกำลังกายครับ แล้วก็วัดค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่น BIP สาม Pro นะครับ Amazfit นะครับ ยี่ห้อ Amazfit BIP สาม Pro นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ ตัวนี้ซื้อเองนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ ราคาตัวนี้ผมซื้อมาที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ นี่ถึงถอยมาเลย นี่นะครับเพื่อนๆราคานะครับ อ่า โอเค แต่ถ้าเพื่อนๆไปดูตามดิจิตอลร้านออนไลน์อาจจะได้ถูกกว่านี้นะครับ อ่ะ ตอนซื้อมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ กล่องยาวๆด้านหน้าด้านหลังนะครับ อือหือ เรามาแกะออกมาเลยนะครับ เราไปแบบเรียวๆนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ตรงด้านหลังนะครับ เนี่ยเรามาดูใกล้ๆนะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะมีสติกเกอร์แปะนะครับ ว่าเป็นของใหม่ แต่จริงๆเราก็สามารถแกะจากด้านบนได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอ วาร์ปไปเลยนะครับ เอาละครับ พอแกะออกมานะครับ นี่ผมนี่แกะมาแล้ว ลอกสติกเกอร์นะครับ อ่ะ แกะออกมา ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ปิดหัวท้ายนะครับ ที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเป็นของใหม่ซิงๆนะครับ จะมีสติกเกอร์ปิดหัวท้ายนะครับเนี่ย อ่ะ พอแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวนาฬิกาอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ นี่นะครับ ตัวนาฬิกานะครับ อยู่ในถุง แล้วก็ จะมี ผมขอดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ครั้งแรกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอดูอ่ะ แกะครับ หาแล้วครับกล่อง ก็จะมีเป็นคู่มือครับ คู่มือ ต้องขออภัยครับ ผมใช้มือหนึ่งถือ มีคู่มือนะครับ นี่ตัวคู่มือครับ แมนนวล Amazfit สาม Pro นะครับ เป็นเล่มนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียด อ่ะ แล้วมีวิธีการใช้นะครับ ว่าต้องเชื่อมต่อกับแอปอะไรนะครับ ส่วนสายมีมานะครับ นี่สายตรงนี้ ปึ๊บ ค่อนข้างครับ หมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ก็จะมีสายมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ ซึ่งไม่มีตัวหัวชาร์จนะครับ ก็ สามารถใช้ ตัวเสียบที่เป็นอะแดปเตอร์ได้นะครับ มาเสียบ หัวที่เป็นฝั่ง ยู เอส บี นะครับ และตรงนี้จะเป็นตัวชาร์จแบบแม่เหล็ก อ่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า นะครับ นาฬิกาเมื่อแกะออกมาจาก ถุงแล้วนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ push your up your game ไม่ใช่ push up your game นะครับ แล้วก็ด้านหลังมีเป็น กระดาษแปะกัน ตรงที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ อ่า เวลาจะใช้ก็ต้องดึงลอกออกก่อนนะครับ ทั้งกระดาษหน้ากระดาษหลังนะครับ อ่า แล้วก็นี่คือตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จ อืมฮึจะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น แม่เหล็กหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน นี่เราขอแกะก่อนนะครับ ลอกเลยครับ ลอก ฟืบ ลอกเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ อ่า ใช่ครับ เป็นแม่เหล็กครับเพื่อนๆ เป็นแม่เหล็ก ถือว่าโอเคครับ น้ำหนักนาฬิกาไม่ได้หนักมากก็ ใช้ได้ ส่วนด้านหน้าก็เป็นเหมือนสติกเกอร์ครับ ลอกออก นี่นะครับ ลอกออกนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะมีสามสี นะครับ เพื่อนๆ อันนี้ผมก็เลือกสีดำมา อ่า เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ตัวนี้ มีแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็ทำการเชื่อมต่อกับแอปกันนะครับ แอปในที่นี้คือแอป Zip น่าจะอ่านว่า Zip ครับ Zip เฉยๆนะครับ ไม่มี ไลท์มีอะไรครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ